หลายปีก่อนโลกได้ล่มสลายจากหายนะซอมบี้แบบไม่ทันตั้งตัวทำให้มีผู้คนเสียชีวิตไปนับล้านผู้รอดชีวิตจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอยเข้าไปอยู่ในเมืองที่มีการป้องกันและปล่อยให้พวกซอมบี้เพ่นพ่านไปทั่วโลกในปัจจุบันไลลี่และไมค์กำลังเฝ้าดูฝูงซอมบี้ที่เข้ายึดเมืองร้างแห่งหนึ่งพวกเขาสังเกตเห็นว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังคงมีความทรงจำหลงเหลือเกี่ยวกับชีวิตก่อนตายเพราะมันยังคงทำท่าทางเหมือนกำลังทำงานเดิมๆของตัวเองซอมบี้บางตัวพยายามจะเล่นเครื่องดนตรีแต่ก็ไม่สำเร็จขณะที่บิ๊กแดดดี้คว้าหัวใจน้ำมันเพื่อเติมลงไปในรถที่ไม่มีอยู่จริงไรลี่จึงเริ่มสงสัยว่าซอมบี้พวกนี้กำลังฉลาดขึ้นหรือไม่ซึ่งทำให้เขาเป็นกังวลในตอนนั้นเองบิ๊กแดดดี้ก็คำรามออกมาเพราะมันได้กลิ่นมนุษย์อยู่ใกล้ๆไรลี่และไมค์จึงรีบหนีออกไปจากที่นั่นในขณะเดียวกันโชโลและทีมของเขาก็มาถึงที่ทิ้งขยะเพื่อกำจัดกล่องบางอย่างพอเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งดิ้นอยู่บนพื้นพวกเขาก็ยิงหัวของมันก่อนจะโยนกล่องใบสุดท้ายทิ้งไปซึ่งมีเลือดไหลออกมาจากกล่องใบนั้นไม่นานหลังจากนั้นไลลี่และไมค์ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าผิดรูปไมค์เตรียมจะยิงเขาเพราะคิดว่าเป็นซอมบี้แต่ไลลี่ก็ห้ามเอาไว้พร้อมกับอธิบายว่านั่นคือชาลีพันธมิตรของพวกเขาเองขณะที่ดอกไม้ไฟสว่างไสวอยู่บนท้องฟ้าชายทั้งสามก็กลับไปที่ Dead Reckoning ยานพาหนะหุ้มเกราะขนาดใหญ่ที่ออกแบบโดยไลลี่ไม่นานโชโลและทีมของเขาก็ตามมาสมทบและมีการเปิดเผยว่าพวกเขาใช้ Dead Reckoning เดินทางผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยซอมบี้เพื่อเก็บเสบียงไรลี่พยายามเตือนโชโลว่าตอนนี้ซอมบี้ดูเหมือนจะมีความคิดและเริ่มสื่อสารกันเองได้แต่โชโลก็ไม่สนใจคำเตือนของเขาเลยคัดจมูกเนื่องจากไซนัสอักเสบหวัดภูมิแพ้ไข้ละอองฟางคัดจมูกถามหา NASOL SPRAY กล่องสีเขียวแดงมีตัวยานาฟาโซลีนไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปจากนั้นโชโลก็ขึ้นไปที่มอเตอร์ไซค์โดยมีไม้ขึ้นตามไปด้วยพร้อมกับถามว่าทำไมพวกเขาถึงออกปล้นเฉพาะตอนกลางคืนโชโลบอกว่ามนุษย์ต้องการความมืดเพื่อจุดดอกไม้ไฟซึ่งใช้เป็นตัวล่อความสนใจปรากฏว่าซอมบี้พวกนี้ไม่สามารถละสายตาจากดอกไม้ไฟเหล่านั้นได้ทำให้มนุษย์สามารถขับรถและมอเตอร์ไซค์ไปทั่วเมืองเพื่อหาของใช้และยิงซอมบี้ที่กำลังถูกดอกไม้ไฟดึงความสนใจแต่พวกเขาก็ไม่ทันสังเกตเลยว่าบิ๊กแดดดี้สามารถต้านทานมันได้และกำลังพยายามทำให้ซอมบี้ตัวอื่นหลุดจากอาการเหม่อลอยด้วยเช่นกันแต่ก็ไม่สำเร็จพอเห็นเพื่อนซอมบี้ถูกยิงตายโดยมนุษย์บิ๊กแดดดี้ก็โกรธเป็นอย่างมากมันเหยียบลงไปบนหัวของซอมบี้ตัวหนึ่งพร้อมกับคำรามออกมาด้วยความเสียใจทันใดนั้นดอกไม้ไฟก็ดับลงและไลลี่ก็จำเป็นต้องยิงซอมบี้ทุกตัวที่เข้ามาใกล้มากเกินไปเขาติดต่อไปยัง Dead Reckoning และพริตตี้บอยก็อธิบายให้ฟังว่าตอนนี้เครื่องยิงดอกไม้ไฟเกิดขัดข้องไรลี่จึงเรียกพรรคพวกที่เหลือให้กลับมาขณะที่ Dead Reckoning คอยยิงคุ้มกันจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอีกหลายครั้งพอไลลี่เห็นว่าโชโลยังไม่กลับมาจึงได้โทรไปหาเขาแต่โชโลก็บอกว่าเขาจำเป็นต้องไปทำบางอย่างเสียก่อนหลังจากนั้นไมค์โชโล และฟ็อกซี่ก็เข้าไปในร้านอาหารเพื่อตามหาเหล้าพอโชโลเปิดตู้เย็นออกมาซอมบี้ตัวหนึ่งก็กระโจนใส่เขาทั้งคู่ต่อสู้กันบนพื้นแต่โชโลก็สามารถคว้าหัวของซอมบี้ไว้ได้และจัดการมันด้วยปืนธนูจากนั้นเขาก็เทบุหรี่ทั้งหมดลงไปที่พื้นและบอกให้ไมค์เก็บมันขึ้นมาในขณะที่โชโลกับฟ็อกซี่ช่วยกันขนเหล้าออกไปที่ด้านนอกไมค์กำลังจะปีนข้ามเคาน์เตอร์แต่ก็ถูกซอมบี้ที่ซ่อนอยู่พุ่งเข้ามากัดแขนแบบไม่ทันตั้งตัวเขาจึงรีบหนีออกมาด้วยความตื่นตระหนกซอมบี้ตัวนั้นไล่ตามไมค์ออกมาและในตอนนั้นเองไลลี่ก็มาถึงพอดีและยิงหัวซอมบี้ตัวนั้นในทันทีไรลี่พยายามจะช่วยไมค์แต่โชโลก็บอกให้ไลลี่ถอยออกไปเพราะเขาจำเป็นต้องยิงไมค์ก่อนที่ไมค์จะกลายเป็นซอมบี้ในขณะที่ทั้งคู่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้นไมค์ก็จัดการ shutdown ตัวเองด้วยปืนไลลี่จึงประกาศว่าตอนนี้ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วมนุษย์ทุกคนจึงเร่งความเร็วเพื่อออกไปจากเมืองบิ๊กแดดดี้พยายามจะคว้าตัวหนึ่งในพวกเขาแต่มันกลับคว้าปืนมาได้แทนก่อนจะคำรามออกมาและเริ่มตามรถเหล่านั้นไปในขณะที่ซอมบี้ตัวอื่นๆก็เดินตามบิ๊กแดดดี้ไปด้วยไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มของไลลี่ก็มาถึงที่ฐานทัพซึ่งตั้งอยู่ด้านนอกเมืองของมนุษย์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่เมืองนี้คนรวยจะอาศัยอยู่ในอาคารสุดหรูที่เรียกว่าฟิดเลอร์กรีนขณะที่คนจนทั้งหมดจะต้องอาศัยอยู่ในสลัมเมืองแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่คอยออกลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลาและมีรั้วไฟฟ้าที่จะสังหารซอมบี้ในทันทีหากพวกมันพยายามจะปีนเข้ามาอีกทั้งรอบเมืองยังเต็มไปด้วยน้ำทำให้ทางเดียวที่จะเข้าสู่เมืองนี้ได้จำเป็นต้องใช้สะพานหลักเท่านั้นหลังจากส่งมอบเสบียงเสร็จแล้วไลลี่ก็ไปหาโชโลและโทษว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้ไมค์ต้องตายเพราะโชโลเลือกจะอ้อมไปทางนั้นโดยไม่มีความจำเป็นโชโลจึงอธิบายว่าไมค์รู้ถึงความเสี่ยงเป็นอย่างดีและเขาก็เลือกจะตามมาด้วยตัวเองปรากฏว่าโชโลต้องการจะเกษียณไปใช้ชีวิตในฟิดเลอร์กรีนและการขายแอลกอฮอล์ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่สามารถหาเงินได้มากในตอนเช้าไลลี่และชาลีเดินทางไปยังสลัมเพื่อไปหามัลลิแกนชายไร้บ้านที่พยายามโน้มน้าวให้คนจนลุกขึ้นมาก่อกบฏเพื่อต่อต้านคนรวยไลลี่ไม่ได้สนใจอุดมการณ์ของเขาเพียงแค่ต้องการมอบยาบางอย่างให้มัลลิแกนเอาไปรักษาลูกชายหลังจากนั้นไลลี่ก็ไปที่โรงรถเพื่อตรวจดูรถที่เขาซื้อเอาไว้เมื่อวานแต่กลับพบว่ารถคันนั้นถูกขโมยไปเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้ไรลี่และชาลีจึงไปยังปาร์ตี้ใต้ดินแห่งหนึ่งที่ซึ่งชาวบ้านนำพวกซอมบี้มาใช้เพื่อความบันเทิงบางตัวถูกล่ามโซ่เอาไว้สำหรับถ่ายรูปในขณะที่บางตัวถูกบังคับให้ต่อสู้กันเพื่อวางเงินเดิมพันไรลี่เขาไปเผชิญหน้ากับชิวาว่าอย่างดุดันและสอบถามเกี่ยวกับรถแต่ชิวาว่าก็สาบานว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยและสัญญาว่าจะสืบเรื่องนี้ให้ในกรงต่อสู้ซอมบี้มักจะถูกล่อด้วยแมวหรือสุนัขแต่ในค่ำคืนนี้ผู้จัดงานกลับโยนผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อสแลกเข้าไปแทนเธอต่อสู้กับซอมบี้อย่างสิ้นหวังและพยายามจะปีนรั้วเพื่อหลบหนีแต่ซอมบี้ก็ดึงเธอลงมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้ชมต่างพากันชอบใจกับการแสดงในครั้งนี้อย่างไรก็ตามไรลี่กลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเขาเปิดฉากยิงและกำจัดซอมบี้สองตัวนั้นในทันทีทำให้ฝูงชนต่างวิ่งหนีด้วยความตกใจชิวาว่าฉวยโอกาสนั้นพยายามจะยิงชาลีแต่เขากลับยิงไปถูกชายอีกคนหนึ่งแทนไลลี่ได้ยินเสียงปืนจึงยิงชิวาว่าจนล้มลงในทันทีอย่างไรก็ตามชิวาว่ายังไม่ตายและยิงใส่ไรลี่ในตอนที่เขาหันหลังสแลกจึงถีบไรลี่ออกไปเพื่อผลักให้เขาพ้นทางทำให้กระสุนพุ่งเข้าไปที่แขนของเธอแทนในตอนที่ชิวาว่าพยายามจะหลบหนี ชาลีก็ยิงเข้าไปที่หัวของเขาอย่างแม่นยำไรลี่เข้าไปตรวจดูอาการของสแลกจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงและเข้าไปจับกุมตัวทุกคนในคุกสแลกอธิบายให้ไรลี่ฟังว่าที่เธอถูกใช้เป็นเหยื่อล่อเป็นเพราะคำสั่งจากผู้นำเมืองคอฟแมนซึ่งจับได้ว่าสแลกพยายามช่วยกลุ่มกบฏของมัลลิแกนสแลกยังเปิดเผยอีกว่าเธอเคยฝึกเพื่อเข้าร่วมกับกองทัพแต่พอวันสิ้นโลกมาถึงพวกเขากลับบังคับให้เธอทำงานสกปรกแทนไรลี่ยอมรับว่าระบบในตอนนี้เลวร้ายเป็นอย่างมากแต่ตัวเขาไม่สนใจการก่อกบฏไรลี่เพิ่งจะซื้อรถเพราะต้องการออกไปจากเมืองไปยังที่ที่ไม่มีผู้คนการสนทนาของพวกเขาถูกขัดจังหวะเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวมัลลิแกนเข้ามาด้านนอกเมืองเหล่าซอมบี้พบว่าเส้นทางของพวกมันถูกปิดกั้นบิ๊กแดดดี้จึงให้ซอมบี้คนตัดเนื้อเจาะรูบนแผ่นไม้และก็ต้องตกใจเมื่อเห็นร่างของซอมบี้หลายตัวถูกแขวนห้อยหัวเอาไว้โดยมีเป้าติดอยู่บนร่างเพื่อให้มนุษย์ฝึกยิงปืนและสิ่งนี้ก็ยิ่งทำให้บิ๊กแดดดี้กระหายในการล้างแค้นมากขึ้นขณะเดียวกันโชโลไปที่ฟิดเลอร์กรีนเพื่อพบกับคอฟแมนแต่ก็เกือบถูกนิฟซึ่งเป็นคนรับใช้โจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวนิฟอธิบายว่าตอนนี้คอฟแมนไม่อยู่บ้านและเขารู้สึกหวาดกลัวเพราะได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากอีกห้องหนึ่งโชโลจึงได้ถีบประตูออกและพบกับศพชายคนหนึ่งที่ทำการ shutdown ตัวเองเขาหยิบของตั้งโชว์บนโต๊ะขึ้นมาเพื่อทำลายสมองของชายคนนั้นแต่ภรรยาที่กำลังร้องไห้ก็รีบเข้ามาห้ามโชโลเอาไว้ขณะที่ทั้งคู่กำลังโต้เถียงกันอยู่นั้นลูกชายของเธอก็เข้ามาตัดเชือกแต่ร่างไร้วิญญาณกลับฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้และกระโจนเข้าไปกัดคอลูกชายจากนั้นก็พยายามจะทำร้ายภรรยาโชโลเข้าไปจัดการมันในทันทีและในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็มาถึงโชโลจึงปล่อยให้เขาเป็นคนจัดการที่เหลือต่อหลังจากนั้นโชโลก็ไปพบกับคอฟแมนที่สำนักงานและมอบของดีๆทั้งหมดที่หาได้ในเมืองให้โชโลบอกว่าเขาต้องการใช้เงินที่ได้จากงานเหล่านี้เพื่อย้ายเข้าไปอยู่ในฟิดเลอร์กรีนแต่คอฟแมนก็บอกว่าคนอย่างโชโลจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปอยู่ในนั้นโชโลที่โกรธจัดจึงเริ่มระบายความในใจโดยเปิดเผยว่าเขาทำงานให้กับคอฟแมนมาสามปีแล้วและฆ่าศัตรูทางการเมืองของคอฟแมนไปเป็นจำนวนมากซึ่งศพพวกนั้นก็คือกล่องที่เห็นกันในตอนต้นเรื่องแต่คอฟแมนก็ไม่สนใจและเรียกการ์ดเข้ามาโชโลจึงรีบเดินหนีไปขณะที่คอฟแมนสั่งให้ลูกน้องตามไปจัดการกับเขาที่บันไดการ์ดพยายามโจมตีโชโลแต่เขาก็คาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วจึงป้องกันตัวได้อย่างรวดเร็วโชโลจัดการกับการ์ดคนนั้นและขโมยปืนของเขาไปในตอนเย็นโชโลและพรรคพวกได้เดินทางไปที่ฐานพร้อมกับวางแผนจะขโมย Dead Reckoning ใกล้ๆกันนั้นทหารสองคนกำลังฝึกยิงใส่หุ่นลมแต่จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหลังพอเปิดไฟดูก็พบว่ามันคือบิ๊กแดดดี้คนอื่นๆได้ยินเสียงกรีดร้องจากนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นฝูงซอมบี้ไปรวมตัวกันที่รั้วซึ่งไม่ได้มีกระแสไฟฟ้าเพราะเป็นรั้วที่ทหารใช้งานทุกคนจึงเปิดฉากยิงและพยายามฆ่าซอมบี้ให้ได้มากที่สุดแต่โชคร้ายที่พวกเขาไม่เร็วพอเหล่าซอมบี้พังรั้วเข้ามาได้และทีมของโชโลก็อาศัยจังหวะนั้นขโมย Dead Reckoning ไปทั้งฟ็อกซี่และพริตตี้บอยต่างคิดว่าพวกเขาควรจะใช้มันเพื่อต่อสู้แต่โชโลกลับตอบปฏิเสธเหล่าซอมบี้บุกเข้าไปในฐานและเริ่มโจมตีทหารซึ่งพวกเขามีจำนวนคนไม่มากพอที่จะชนะศึกในครั้งนี้เมื่อ Dead Reckoning ออกจากฐานไป บิ๊กแดดดี้ก็เปิดฉากยิง อย่างไรก็ตาม กระสุนสะท้อนออกจากเกราะของยาน ไปโดนถังแก๊สจนเกิดการระเบิดขึ้น หลังจากกินศพของพวกทหารเสร็จแล้ว เหล่าซอมบี้ก็เห็นแสงไฟอันสว่างไสวของฟิดเลอร์กรีนจึงเริ่มเคลื่อนตัวไปยังทิศทางนั้น ต่อมาไม่นาน โชโลก็โทรไปหาคอฟแมนเพื่อบอกว่าตอนนี้เขามี Dead Reckoning อยู่ในมือ โชโลให้เวลาคอฟแมนถึงเที่ยงคืนเพื่อส่งเงิน ห้า ล้านดอลลาร์มาทางเรือ ไม่เช่นนั้น เขาจะใช้ยานลำนี้ระเบิดฟิดเลอร์กรีนทิ้ง แต่คอฟแมนกลับปฏิเสธที่จะเจรจากับผู้ก่อการร้าย เขาจึงโทรไปที่คุกเพื่อสั่งให้ปล่อยตัวไลลี่ ชาลีรู้สึกเป็นกังวลเมื่อเห็นคนพวกนั้นพาตัวไลลี่ไป ก่อนจะเปิดเผยว่าไลลี่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้จากกองไฟ ต่อมาตำรวจพาตัวไรลี่ไปพบกับคอฟแมนซึ่งต้องการจ้างให้เขาเอา Dead Reckoning กลับคืนมา ไรลี่สงสัยว่าคอฟแมนเป็นคนทำลายรถของเขาเพื่อกันไม่ให้เขาออกไปจากเมือง ดังนั้นไรลี่จึงขอรถที่ดีกว่าเดิม และอาวุธจำนวนมากเป็นค่าจ้าง รวมทั้งขอให้ปล่อยตัวเพื่อนของเขาด้วย ซึ่งคอฟแมนที่กำลังจนตรอกก็ตอบตกลงในทันที ใน Dead Reckoning โชโลสั่งให้เมาไปที่ท่าเรือและรอเรือของคอฟแมนอยู่ที่นั่น เมาจึงออกไปพร้อมกับสเก็ตบอร์ดและซ่อนตัวอยู่ในอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งปลอดภัยจากพวกซอมบี้ ทันใดนั้นเมาก็ตกใจเมื่อได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่ปรากฏว่าเป็นเพียงแค่หนูตัวเล็กๆเท่านั้น ในคุกไรลี่ได้พบกับเพื่อนๆอีกครั้ง และทุกคนก็ได้รับอาวุธใหม่ ผู้ช่วยของคอฟแมนเข้ามาพร้อมกับทหารสามนาย และบังคับให้ไรลี่พาพวกเขาไปทำภารกิจด้วย ไม่นาน ทุกคนก็ไปถึงที่ฐาน และเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากฝูงซอมบี้ ไรลี่ตามรอยบางอย่างไป และตระหนักได้ว่าซอมบี้กำลังมุ่งหน้าไปยังสะพาน เขาจึงโทรหาคอฟแมนเพื่อรายงานเรื่องนี้ แต่คอฟแมนกลับไม่เชื่อว่าพวกซอมบี้จะบุกเข้ามาได้ และเตือนให้เขาโฟกัสกับงานของตัวเอง ไรลี่และมาโนเลตจึงตัดสินใจออกไปหากระสุน ส่วนคนที่เหลือออกไปตามหารถที่ยังใช้งานได้ ในขณะที่พวกเขาพยายามต่อสายตรงเพื่อสตาร์ทรถ ชาลีก็ชักปืนออกมา แล้วเล็งไปที่สแลกทำให้เธอตกใจกลัว แต่พอลั่นไกออกไป กระสุนก็พุ่งเข้าไปใส่ซอมบี้ที่อยู่ด้านหลัง ไม่นาน ซอมบี้ตัวที่สองก็เข้ามาใกล้ชาลี และสแลกก็จัดการกับมันเพื่อตอบแทนบุญคุณ แม้ว่าการกระทำนี้จะทำให้หูของชาลีได้รับบาดเจ็บก็ตาม ภายในอาคารหลังหนึ่ง ไลลี่และมาโนเลตพบว่าซอมบี้ทหารกำลังกินเพื่อนร่วมทีมของตัวเองอยู่ ไรลี่รีบยิงหัวมันในทันที แต่พอมองลึกเข้าไปก็พบว่ามีซอมบี้จำนวนมากอยู่ที่นั่น แต่เนื่องจากพวกมันกำลังหมกมุ่นอยู่กับการกิน ทั้งคู่จึงใช้โอกาสนี้กำจัดซอมบี้ทั้งหมดจนสิ้นซาก หลังจากได้กระสุนที่ต้องการมาแล้ว พวกเขาก็กลับไปสมทบกับทีม ทันใดนั้นซอมบี้ไร้หัวก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลัง แต่จริงๆแล้ว หัวของมันยังคงห้อยติดอยู่ มันกัดมาโนเลต ชาลีจึงยิงทะลุหน้าอกของซอมบี้ โดยเล็งไปที่หัว ซึ่งห้อยอยู่ที่ด้านหลังของมัน จากนั้นพวกเขาก็ออกรถไป ระหว่างการเดินทาง ไรลี่เล่าว่าพี่ชายของเขาก็เคยถูกกัดเช่นกัน และกลายเป็นซอมบี้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไรลี่จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยิงพี่ชายของตัวเอง สแลกที่ไม่ต้องการเสี่ยงใดๆ จึงฆ่ามาโนเลตในทันที ไม่นานหลังจากนั้น ไรลี่ก็ตรวจสอบอุปกรณ์ติดตามที่เขาสร้างขึ้นมาตอนที่สร้าง Dead Reckoning เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของมัน สแลกยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอออกมาจากเมือง แต่จู่ๆไรลี่ก็ขอให้สแลกจอดรถ จากนั้นเขากับชาลีก็เล็งปืนใส่มอสทาวและพิวบิลรี่ทหารที่คอปแมนส่งมา ซึ่งไรลี่สันนิษฐานว่าทั้งคู่ได้รับคำสั่งมาให้จัดการกับเขาหลังเสร็จภารกิจ ไรลี่ไม่ต้องการให้คอฟแมนเอาผลงานของเขาไป และวางแผนจะใช้ Dead Reckoning ในการหลบหนี ซึ่งหากทั้งสองคนไม่ชอบความคิดนี้ พวกเขาสามารถลงจากรถไปได้เลย แต่พอมอดทาวและพิวบิลรี่เห็นซอมบี้ที่อยู่ในบริเวณนั้น พวกเขาก็ตกลงที่จะให้ความร่วมมือที่ฟิดเลอร์กรีน คอฟแมนเรียกประชุมคณะกรรมการ และแจ้งว่าเขามีฐานลับพร้อมกับเสบียงสำรองสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ภายใน Dead Reckoning โชโลเห็นซอมบี้อยู่ใกล้ๆจึงหยุดออกกำลังกายเพื่อจะฆ่ามัน ตอนนี้เหลือเวลาอีก สี่สิบ นาที ก่อนจะถึงเที่ยงคืน โชโลจึงโทรไปหาเมาส์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ แต่เงินก็ยังไม่ถูกส่งมา โชโลจึงสั่งให้ทีมของเขาเตรียม missile เอาไว้ เมาส์เห็นซอมบี้เข้ามาใกล้ จึงยิงมันทิ้งทันที จากนั้นก็มองออกไปที่ด้านนอก และก็ต้องตกใจเมื่อพบศัตรูอีกตัว เมาส์จึงรีบขยับหนี แต่โชคร้ายที่ซอมบี้หลายตัวปรากฏขึ้นที่ด้านหลัง และรุมกินเขาอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน ฝูงซอมบี้ยืนอยู่ริมแม่น้ำด้วยความสับสน บิ๊กแดดดี้สังเกตเห็นแสงสะท้อน จึงเดินไปข้างหน้าก่อนจะตกลงไปในน้ำและซอมบี้ตัวอื่นก็เดินตามเขาไป แต่เนื่องจากพวกมันไม่จำเป็นต้องหายใจ จึงสามารถข้ามแม่น้ำไปได้อย่างไม่ยากเย็น กลับมาที่ทีม ไรลี่ตรวจดูเส้นทางของ Dead Reckoning และสรุปว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปยังเนินเขาเพื่อยิง missile สแลกจึงตัดสินใจใช้ทางลัดเพื่อไปให้ถึงที่นั่นก่อน ทุกคนเริ่มมองหาที่ซ่อน ในขณะที่มอดทาวขยิบตาให้กับพิววิลรี่เป็นสัญญาณในการก่อกบฏอย่างไรก็ตาม ตอนนี้พิววิลรี่อยู่ฝั่งเดียวกับไรลี่แล้ว เขาจึงต่อยเธอจนสลบไป เมื่อ Dead Reckoning มาถึง ไรลี่และชาลีก็ออกไปเผชิญหน้ากับมัน โชโลยอมให้ทั้งคู่ขึ้นมา และเล็งปืนใส่ไลลี่เอาไว้ ก่อนจะสั่งให้พริตตี้บอยเตรียม missile ให้พร้อม ไรลี่พยายามชี้ให้เห็นว่าการโจมตีครั้งนี้จะทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตายไปด้วย แต่โชโลก็บอกว่าภายใต้การนำของคอฟแมนจะทำให้มีคนตายไปมากกว่านั้นอีก ตอนนี้ภายในเมือง ฝูงซอมบี้ได้บุกเข้ามา และโจมตีทุกคนที่ขวางหน้าทำให้เกิดความโกลาหลไปทั่ว หลังจากโค่นยามคนหนึ่งลงได้บิ๊กแดดดี้ก็แย่งปืนของเขามา และสอนซอมบี้อีกตัวว่าจะใช้มันจัดการกับมนุษย์ได้อย่างไร ทหารอีกคนพยายามขว้างระเบิด แต่ซอมบี้คนตัดเนื้อก็ฟันแขนของเขาทิ้ง ร่างของทหารคนนั้นล้มไปทับระเบิด และเสียชีวิตไปในทันที เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน โชโลก็พยายามจะยิง missile แต่กลับไม่เป็นผล ไรลี่เผยว่าเขาได้ใช้เครื่องมือของตัวเอง ปิดการทำงานของมันไปแล้ว ก่อนจะขว้างอุปกรณ์ลงพื้นเพื่อทำลายทิ้ง ขณะที่โชโลเริ่มทำร้ายไลลี่ มอดเท้าก็ฟื้นขึ้นมา และเดินเข้าไปหา Dead Reckoning ไรลี่เห็นเธอผ่านกล้อง และถีบโชโลออกไปจากยาน ในขณะที่มอดเท้าเปิดฉากยิง ทันใดนั้นซอมบี้ตัวหนึ่งก็โผล่มาจากด้านหลัง และกัดเข้าไปที่ใบหน้าของเธอ สแลกจึงรีบยิงไปที่หัวของมอดเท้าในทันที ก่อนที่เธอกับพิวบิลรี่จะช่วยกันจัดการกับซอมบี้ตัวนั้น และในเสี้ยววินาทีแห่งความวุ่นวายนี้ ชาลีก็สามารถปลดอาวุธฟ็อกซี่และยึดการควบคุม Dead Reckoning เอาไว้ได้ ไรลี่เข้าไปตรวจดูโชโลและพบว่าเขากำลังได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ฟิดเลอร์กรีน คอฟแมนขโมยเงินทั้งหมดจากตู้เซฟ และกำลังจะหนีออกไป เมื่อคณะกรรมการคนหนึ่ง พยายามจะหยุดเขา คอฟแมนก็ลั่นไกในทันที ในตอนนั้นเอง ไลลี่ก็โทรมาหาคอฟแมนเพื่อรายงานว่าพวกเขาจัดการกับโชโลได้แล้ว แต่คอฟแมนกลับไม่เชื่อ เพราะยังได้ยินเสียงระเบิดอยู่บนถนน ไลลี่จึงตระหนักได้ทันทีว่า ตอนนี้ซอมบี้ได้บุกเข้าไปในเมืองแล้ว และประกาศว่าพวกเขาจะย้อนกลับไปช่วยทุกคน โชโลคิดว่าตัวเองคงจะไม่รอดแล้ว และต้องการจะกลับไปที่ฐาน ฟ็อกซี่จึงได้อยู่เป็นเพื่อนเขา ในขณะที่คนอื่นๆ ออกเดินทางกันต่อ ทั้งคู่ค้นหารถ และพบเข้ากับซอมบี้ตัวหนึ่ง โชโลจึงยิงมันจนล้มลง แต่โชคร้ายที่ซอมบี้ตัวที่สองโผล่มาจากด้านหลัง และกัดแขนของเขาในทันที โชโลจัดการกับมันด้วยมีด และฟ็อกซี่ก็ยินดีจะฆ่าเขาเพื่อจบความทรมาน แต่โชโลก็บอกว่าเขาต้องการทำบางอย่างก่อนตาย ฟ็อกซี่จึงได้พาโชโลกลับไปที่ฐาน และกล่าวคำอำลากับเขาเป็นครั้งสุดท้าย ภายในเมือง ซอมบี้ยังคงฆ่าผู้คนไปทั่วทุกหนแห่ง พวกมันเรียนรู้วิธีใช้ปืน และเครื่องมือต่างๆ เพื่อสร้างความเสียหายให้มากยิ่งขึ้น ไรลี่โทรไปหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อขอให้เขาเปิดรั้วให้ผู้คนหลบหนีออกไป แต่ทหารกลับไม่สามารถปิดระบบไฟฟ้าได้ เนื่องจากที่โรงไฟฟ้าไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย และตอนนี้การจะไปที่สะพานหลักจะทำให้ทุกคนเข้าไปอยู่กลางความโกลาหล ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการใช้วิธีอื่นแทน เมื่อดูจากแผนที่ไรลี่สังเกตเห็นสะพานแบบยกที่มักจะถูกยกเอาไว้เสมอ พวกเขาจึงได้มุ่งหน้าไปที่นั่น มีผู้คนนับร้อย เสียชีวิตอยู่บนท้องถนน ขณะที่ฝูงซอมบี้ฝ่าเข้ามาข้างในอย่างต่อเนื่อง กระสุนจากทหารยามทำให้เกิดการระเบิดขึ้นในบางจุด พอเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังลุกไหม้ บิ๊กแดดดี้ก็ยิงมันทิ้งด้วยความเมตตา เมื่อฝูงซอมบี้เดินผ่านพื้นที่ก่อสร้าง พวกมันก็หยิบเครื่องมือมากมายขึ้นมา รวมถึงเครื่องสกัดปูน ไม่นานเหล่าซอมบี้ก็มาถึงฟิดเลอร์กรีนและพังประตูเข้ามา โดยใช้เครื่องมือเหล่านั้น พวกมันบุกเข้าไปข้างใน และเริ่มสังหารคนรวยทั้งหมดในทันที เดดเรคคอนนิ่งมาถึงที่สะพานยก และสแลกก็ยิงทำลายประตูห้องควบคุมที่ถูกล็อกเอาไว้ จนเกือบทำให้ไรลี่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย ในตอนนั้นเอง ฝูงซอมบี้ก็เข้ามาล้อมยานเอาไว้ ไรลี่จึงรีบวิ่งไปดึงคันโยกทำให้สะพานเริ่มทำงาน แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอีกหลายนาที ทันใดนั้นเอง ซอมบี้ตัวหนึ่งก็พุ่งใส่ไรลี่ จนเขาทำปืนตก หลังจากต่อสู้กันอยู่สักพักไรลี่ก็ผลักซอมบี้ไปยังขอบที่สะพานกำลังลดตัวลงมา และตัดหัวของมันจนขาดในทันที พวกเขาเปิดช่องบนหลังคาของยานพาหนะ และบอกให้ไลลี่รีบปีนขึ้นไป เขาจึงคว้าปืนกลับมา และยิงใส่ซอมบี้ทุกตัวที่เข้ามาใกล้ ในขณะที่ไรลี่เริ่มปีนขึ้นไปนั้นพริตตี้บอยก็ขับลุยไปข้างหน้า พร้อมกับเหยียบซอมบี้ไปหลายตัว และยิงใส่พวกมัน ขณะที่เดดเรคคอนนิ่งกำลังข้ามสะพาน พวกเขาไม่เห็นว่ามีซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่ที่บันไดด้านหลัง ไรลี่จัดการปรับตำแหน่งเครื่องยิง missile ให้มั่นคง ก่อนจะเข้าไปที่ด้านใน ตอนนี้ภายในเมือง ผู้คนต่างกลูกันไปที่รั้ว แต่ว่ารั้วยังคงมีกระแสไฟฟ้าอยู่ทำให้ทุกคนหนีออกไปไม่ได้ ฝูงซอมบี้ล้อมพวกเขาเอาไว้ และทุกคนก็คิดว่าทุกอย่างคงจะจบแล้ว แต่ในตอนนั้นเองเดดเรคคอนนิ่งก็ยิงดอกไม้ไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้พวกซอมบี้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ แต่โชคร้ายที่ตอนนี้พวกมันฉลาดขึ้นมาแล้วทำให้ผลของดอกไม้ไฟอยู่ได้เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นที่ฟิดเลอร์กรีนคอฟแมนและนิฟพยายามจะหลบหนี แต่ก็พบเข้ากับบิ๊กแดดดี้คอฟแมนเปิดฉากยิงในทันที แต่กระสุนกลับไม่สร้างความเสียหายใดๆนิฟจึงรีบลากเจ้านายไปยังโรงรถ ขณะที่เขากำลังเปิดประตูอยู่นั้นคอฟแมนก็รีบขึ้นไปบนรถ แต่บิ๊กแดดดี้ก็พบพวกเขาอีกครั้ง เห็นดังนั้นนิฟจึงรีบวิ่งหนีไปบิ๊กแดดดี้พยายามเขย่ารถแต่ก็ไม่เป็นผล เขาจึงคว้าหัวจ่ายน้ำมันมาฟาดใส่กระจกจนเกิดรูเล็กๆ ซึ่งเพียงพอให้หัวจ่ายน้ำมันสอดเข้าไปได้บิ๊กแดดดี้ปล่อยน้ำมันให้ไหลเข้าไปในนั้นก่อนจะเดินจากไป พอคอฟแมนลงมาจากรถ เขาก็เห็นโชโล กำลังเดินเข้ามาคอฟแมนจึงยิงใส่เขาในทันทีแต่กระสุนกลับทำอะไรโชโลไม่ได้พอโชโลเดินเข้ามาใกล้คอฟแมนก็พบว่าเขาได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วในขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันนั้นบิ๊กแดดดี้กลับมาพร้อมกับถังโพรเพลนที่ลุกไหม้และขว้างมันใส่ทั้งคู่เปลวไฟลามไปตามน้ำมันที่หกอยู่และการระเบิดก็ได้ฆ่าชีวิตทั้งคอฟแมนและโชโลไปพร้อมกันเมื่อ Dead Reckoning ไปถึงที่รั้วหลักพวกเขาก็พบว่าทุกอย่างสายเกินไปเสียแล้วชาวเมืองกำลังถูกฝูงซอมบี้กินไลลี่จึงบอกให้ชาลียิง missile ไปใส่มันแรงระเบิดที่ตามมากำจัดฝูงซอมบี้ทั้งหมดไปได้และไม่นานหลังจากนั้นผู้รอดชีวิตจำนวนหนึ่งก็ออกมาจากที่ซ่อนซึ่งทำให้ความพยายามทั้งหมดของพวกเขาไม่สูญเปล่าหลังจากนั้นมัลลิแกนก็ถามไรลี่ว่าเขาจะไปรวมกลุ่มกับผู้คนที่กำลังจะอพยพออกจากเมืองหรือไม่แต่ไลลี่ก็ประกาศว่าเขาจะไปที่แคนาดากับเพื่อนๆของเขาและในตอนนั้นเองซอมบี้ที่ซ่อนตัวอยู่ก็กระโดดเข้าไปใน Dead Reckoning และพยายามจะโจมตีไรลี่ได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งไปที่ยานแต่กลับพบว่าพิวบิลลี่ได้จัดการกับซอมบี้ตัวนั้นไปแล้วบนสะพานบิ๊กแดดดี้กำลังนำทางซอมบี้ที่รอดชีวิตออกไปพริตตี้บอยต้องการจะยิงใส่พวกมันแต่ไรลี่ก็ชี้ให้เห็นว่าพวกซอมบี้แค่กำลังมองหาที่อยู่ใหม่เท่านั้นต่อมาทุกคนในทีมก็ออกเดินทางด้วย Dead Reckoning เพื่อไปยังประเทศแคนาดาจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ